สามีตายลูกชายก็ตาย ข้าไม่ยอม เจ้าร้องสิ เจ็บมากใช่ไหม ทำไมไม่ร้องล่ะทำไมไม่ร้องขอชีวิตจากข้า
ยายบ้า จะเป็นใครกันแน่ ทำไมต้องมาซ้อมข้าด้วย
ข้าช่วยชีวิตเจ้ามาจากซ่านกงกง ข้าคือผู้มีพระคุณของเจ้า ยังกล้าเรียกข้าว่ายายบ้าอีกเหรอ
ในเมื่อเจ้าช่วยข้ามาแล้วมาซ้อมข้าทำไม จะเป็นใครกันแน่
ไม่ต้องสนว่าข้าเป็นใคร เจ้าแค่จำไว้ว่า ชีวิตเจ้าอยู่หรือตายอยู่ในมือของข้า ให้เจ้าอยู่เจ้าก็อยู่ ให้เจ้าตายเจ้าก็ต้องตาย
ข้าต้องไม่ตาย จะต้องแก้แค้นให้พ่อแม่ของข้า ข้าจะตายไม่ได้
นึกไม่ถึงฝึกวิชาบุรพาวายุถึงขั้นที่7แล้วก็ยังหนีไปจากที่นี่ไม่ได้มันเป็นไปได้ยังไงกันเนี่ย
ตรงฟังชิง
东方青木，
สบายดี
别来无恙啊！
อ๋อ เจ้าน่ะเอง เฮ้ย
ไม่เจอกันครึ่งปีแต่นักสงครามยังปากแข็งอยู่เหมือนเดิม
半年不见了，东方门主还是一样的硬朗。
พี่ ก็เพราะได้เจ้า
托你的福，
ขอให้ข้าวให้ที่นอนข้า
老夫在这有吃有喝，
ข้าถึงอยู่อย่างสุขสบายมาได้ถึงทุกวันนี้ไง
日子过得逍遥自在。
ข้าไม่เชื่อว่าเจ้าอยากอยู่จนแก่ตายที่นี่เลย
我就不相信你愿意一辈子老死在这里。
ตรงฝั่งชิง
东方青木，
เจ้าก็อายุมากแล้วจะทรมานตัวเองไปทำไม
你年纪一大把了，又何必跟自己过意不去？只要你乖乖交出风麒麟，我就会放你出去安度晚年。
ขอเพียงมอบหยกกิเลนลมมาให้ข้า ข้าจะปล่อยเจ้าไปทันที
<laughs> ยกกิเลนลง ทุกครึ่งปีเจ้าก็มาถามทุกครั้ง ข้าก็อยากรู้เหมือนกันว่าหยกมันเป็นยังไง ไหน เจ้าลองบอกข้ามาสิ
告诉我，
หยกชิ้นนั้นมันเป็นยังไง
究竟是什么东西？
ไม่ต้องทำเป็นแกล้งโง่
你别给我装蒜了！
สงครามครั้งนั้นก่อนที่หานหลิงเอ๋ยจะถูกจูเหยียนจางฆ่าตายได้บอกความลับของพวกเจ้า
当初你主子韩林儿在被朱元璋杀害之前，交给你们这个秘密，只有合起你们四方门烽火雷电四块麒麟玉，才能找到这个宝藏。
ขอเพียงสี่พรรคใหญ่พร้อมใจกัน บวกกับหยกกิเลนทั้งสี่ชิ้นก็จะสามารถตรวจขุมทรัพย์ได้คิดว่าเขาไม่รู้อย่างนั้นเหรอ
你以为我不知道吗？
ที่เจ้าพูดหมายถึงเจ้าคิดครอบครองหยกกิเลนทั้งสี่ชิ้น
照你这么说，你是非要拿到这四块麒麟玉不可？
ถูกต้อง
没错，
เพื่อกอบกู้แผ่นดินมองโกของข้า
为了复兴我大元帝国，我一定要把这个富可敌国的财宝拿到手。
ข้าต้องครอบครองขุมทรัพย์ที่ควรได้นี้ให้ได้
<laughs> อย่าฝันไปเลย มองโกสูญเสียเอกราชไปแล้ว
就算
แม้เจ้าจะดิ้นรนแค่ไหนสุดท้ายก็ไม่ได้อะไรทั้งนั้น
费尽心机，到头来他也是一。
หุบปากนะ
住口！
ตรงฟังชิงมู่
东方青木，我不想跟你耍嘴皮子。
ข้าไม่อยากทะเลาะกับเจ้าแล้ว หยกกิเลนลมซ่อนอยู่ที่ไหนตกลงจะพูดไหม
风麒麟到底在哪儿？你说还是不说？
ตรงฟังชิงมู่
东方青木，
คิดก็แกล้งทำเป็นตายแล้วข้าจะรับมือเจ้าไม่ได้หรือไง
你别以为你装死我就对付不了你！
พาตัวเขาเข้ามา
把人给我带过来！
เอาไป ไป ดิ้นรนขัดขืนเฮ้ย ไปเอาไป ไป ไปทำไม
เวียนเสี่ยวที
袁啸天，
เจ้าอยากแก้แค้นให้พ่อแม่เจ้านักไม่ใช่
不是要给你爹娘报仇吗？你眼前的这个人
คนที่อยู่หน้าเจ้าตอนนี้คือประมุขของสี่พรรคใหญ่
就是四方门的门主。人说
ในเมื่อเจ้ามีความแค้นกับเขา
冤有头债有主，
ก็รีบฆ่าเขาซะ
你就杀了他，告慰你爹娘的在天之灵吧。
ฆ่าเขาแก้แค้นให้พ่อแม่เจ้า
เจ้าก็คือประมุขสี่พรรคใหญ่เหรอ
นี่คือสี่พักใหญ่เหรอ ถูกต้อง ถ้าคือตรงฟางชิงมู่
ข้าจะฆ่าเจ้า
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอาเฮ้ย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 เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ยไอ้หมอนี่เฮ้ย ดูเจ้าอายุยังน้อย
轻轻的，
แต่ใช้เพลงยุทธของสำนักฉิงเทียนได้ดีขนาดนี้
如此炉火宋
ส่งหลิงเซียวไปอะไรกับเจ้า
เป็นอาจารย์ของข้า
เขาสามารถมีศิษย์อย่างเจ้าได้
他能收到你这样的徒弟，
นับว่าโชคดีมากทีเดียวแต่ว่าน่าเสียดายเป็นศิษย์ที่โง่เง่าไม่รู้จักแยกแยะดีชั่วสมควรตาย
可真是好福气呀！不明黑白不分之辈，
สี่พรรคใหญ่
该死！你们四方门
ก่อกรรมทำชั่ว
离经叛道、滥杀无辜，
ฆ่าคนบริสุทธิ์พวกเขาต่างหากที่สมควรตาย
才是真的该死！
พอที
那是朝廷对四方门的污蔑。我们四方门只杀该杀的走狗，
นี่เป็นคำครหาของทางการ สี่พรรคใหญ่เราฆ่าคนที่สมควรฆ่า ไม่เคยทำร้ายผู้บริสุทธิ์เลยแม้แต่ครั้งเดียว
绝不会伤及无辜的。
หุบปาก
住口！
หากไม่ใช่คนชั่วอย่างพวกเจ้าลอบทำร้าย
要不是你们这些卑鄙无耻的小人，
พ่อข้าก็คงจะไม่ตาย
我爹也不会惨死。
วันนี้ต่อให้ต้องแลกด้วยชีวิต
今天就算我拼了命，
ก็ต้องแก้แค้นให้พ่อแม่ของข้าให้ได้
也要替我爹报仇。
เจ้าพูดเปล่าๆจะแก้แค้นให้พ่อแม่
口口声声要替你爹报仇，
แล้วพ่อแม่จะเป็นใคร
爹到底是什么人？
เหวียนเศร้าชิง
白少卿。
เอาอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 แค่เขาน่ะเอง
是他
ตอนนั้นเขานำกองทหารบุกฆ่าพี่น้องของพรรคเรา
当初他带兵杀了我四方门不少徒众，
บัดนี้ตายในฝีมือพวกเรา
如今死在我们的手中，又有何怨？
ก็ถือว่าสมควรแล้ว
แม้ว่าพ่อข้าจะมีความแค้นกับพวกเจ้าแล้วแม่ของข้าล่ะ
就算我爹和你们有恩怨，那我娘呢？
พ่อแม่ของข้าไม่มีกำลังตอบโต้พวกเจ้าไม่ได้
当时我爹和我娘已经毫无还手之力，
ทำไมพวกเจ้าจะต้องฆ่าล้างแค้นกันด้วยทำไมถึงโหดร้ายทารุณฆ่าได้กันแต่คนไร้ทางสู้
若非灭绝人性，怎么狠得下心对年迈上头的老人痛下杀手？
เป็นไปไม่ได้
绝对不可能！
กฎสี่พรรคใหญ่เข้มงวดไม่ฆ่าผู้หญิงที่อ่อนแอกว่า
四方门纪律严明，绝不残杀妇女。
เจ้าเห็นกับตาตอนพ่อแม่เจ้าถูกฆ่าตายหรือเปล่าเป็นฝีมือของใคร
惨死了，是谁下的手？
เห็นไหม
ข้าไม่ได้เห็นกับตา
我没有亲眼看见，
แต่ข้า เห็นหลักฐานที่ทิ้งไว้ในที่เกิดเหตุ
我看到现场留下的证物，
หลักฐานชี้ชัดว่าเป็นฝีมือของสี่พรรคใหญ่
一切证据都指向你们四方门。
สี่พรรคใหญ่ทำงานรอบคอบ
四方门行事利落，
ไม่มีทางทิ้งหลักฐานเอาไว้แน่นอน
不可能会留下任何证据，
นี่ต้องเป็นแผนชั่วใส่ความพวกเรา
一定就是栽赃嫁祸的伎俩，
ฆาตกรเป็นฝีมือของคนอื่น
一定是另有其人，
เป็นไปไม่ได้
不可能！
เฮ้ย
และเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
เป็นไปไม่ได้ที่เกิดเหตุนอกจากอินเหอกับศิษย์พี่ใหญ่แล้ว
除了银河和大师兄之外，
คนอื่นไม่มีใครรู้ที่ซ่อนพ่อแม่ของข้า
没有人知道我爹娘落脚的地方。
ในเมื่อมีอีกสองคนอยู่ในเหตุการณ์
还有另外两个人，
งั้นจะปักใจว่าฆาตกรเป็นคนของสี่พรรคใหญ่ได้ยังไง
为什么一口咬定凶手就是我四方门的人？
เพราะว่าอินเหอเป็นคนรักของข้า
因为银河是我最心爱的人，
ส่วนศิษย์พี่ใหญ่นะ
师兄
เป็นคนที่ข้านับถือที่สุด
是我最敬重的人，
เขาสองคนไม่มีวันทำเรื่องชั่วช้าพันนี้ออกมาได้หรอก
他们绝不可能做出这种伤天害理的事情。
งั้นเจ้าผิดแล้วเจ้าหนุ่มเอ้ย
这你就错了，年轻人。
ในยุทธภพ จิตใจคนน่ากลัวที่สุด คนที่ทำร้ายเจ้าได้ดีทำให้เจ้าเจ็บปวดก็คือคนที่อยู่ใกล้ชิดกับเจ้าและเจ้าไว้วางใจเขามากที่สุด